สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ กับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4 นะครับ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับกับผมก็ขอส่งคำอำนวยพรความปรารถนาดีนะครับ มาถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สงกรานต์นี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการของทางราชการก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3 เข็ม 4 กันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นบุคคลที่เรารักนะครับ รวมถึง ทุกท่านด้วยนะครับ ที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ดูแลตัวเองนะครับพี่น้องที่จะเดินทางกลับไปนะครับ นอกจากจะฉีดบูสเตอร์แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็พาผู้สูงอายุนะครับ ไปฉีดบูสเตอร์นะครับ เข็ม 3 เข็ม 4 ก่อนที่เราจะได้ไปร่วมกันรดน้ำดำหัวนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเราจะได้สืบสานประเพณีไทยแบบ New Normal นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมคิดว่าปีหน้าจะเป็นปีที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้นะครับ ทั้งการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็การสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัว แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีหน้า แต่ปีนี้นะครับ เรารดน้ำดำหัว แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางราชการไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ